สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำกล่องดินสอตุ๊กตาสุดน่ารักมารีวิวให้ดูกันนะคะ ก็จะเป็นกล่องดินสอที่มีราคาถูกมากๆเลยสองตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาตัวละหกสิบสองบาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะหกสิบสองบาทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นสินค้า pre-order จากจีน ก็เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ แต่เบสรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องงบน้อยก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเบสเนี่ยใช้สองตัวนี้เนี่ยทุกครั้งเลยทุกวันเลยตั้งแต่ซื้อมานะคะ ไม่ได้ใช้กล่องดินสออันอื่นอีกเลย เพราะว่ามันจุแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบสจะแปะร้านที่เบสซื้อให้ละกันเนาะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็นร้านนี้เลย ร้านเนี่ยจากใน Shopee นะคะ ดับเบิลยู เอ ดี ไอ ดอท ที เอช นะคะ ตัวนี้นี่เขาก็จะมีแบบตัวอย่างให้ดูนะคะ จะใส่เครื่องสำอางหรือใส่เครื่องเขียนก็ได้นะคะอ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกัน ก็อยู่ที่ในมือเบสเนี่ยสองตัวเลยนะ เดี๋ยวเบสจะให้ดูด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นซิป เป็นซิปเปิดปิดแบบนี้นะคะ การใช้งานไม่ติดขัดไม่มีข้อบกพร่องไม่มีอะไรเลย <laughs> หมายไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คือว่าไม่มีอะไรบกพร่องเลย มันใช้งานดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยมารีวิวบอกต่อเท่านั้นเองนะ ก็ตัวแรกนะคะจะเป็นน้องกระต่ายเขาก็จะมีหูมีขนปุยๆนะคะ ใส่ชุดเป็นสีน้ำเงินลายสกอตนะ น้องกระต่ายเนี่ยจะเลอะง่ายนิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็นสีขาวนะคะ ใครที่ห่วงเรื่องความสะอาดข้ามไปเลยนะคะ มาตัวนี้ดีกว่านะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นน้องหมีขนสีน้ำตาล เออ อันนี้เขาก็จะอยู่ในชุดลายสกอตสีแดงนะคะ คือแอบบอกนิดนึงว่าสีขาวจะเลอะง่ายนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครกลัวเนี่ยก็มุ่งไปที่สีน้ำตาลดีกว่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความจุกันว่ามันจุได้แค่ไหน เออ บางคนเนี่ยเห็นใน Shopee แล้วอยากจะสั่งแต่ไม่ชัวร์ว่าจุได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเบสจะให้ดูกัน ก็จะให้ดูในตัวสีขาวแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเบสใส่ของไม่เต็มนะคะ มันความจริงมันใส่ได้อีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าตัวสีขาวเนี่ยรู้สึกว่าจะใส่ของเต็มแล้วนะคะ แม็กแล้วนะ เห็นเขาตัวบางๆแบบนี้เขาจุมากๆเลยนี่ นี่เป็นของที่เบสเนี่ยใส่ลงไปในกล่องดินสอนะคะ กำใหญ่ๆเลย คือมันใส่ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม อืม ดีงามมากๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเบสจะนับให้ดูนะคะว่าใส่ไปทั้งหมดกี่แท่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แท่ง ยี่สิบเอ็ด แท่งยางลบหนึ่งอัน แล้วก็ลิควิดอีกหนึ่งอันนะคะ เฮ้ย คือมันใส่ได้เยอะมากๆเลยนะ แต่มีอย่างหนึ่งนะคะที่เบสรู้สึกว่าจะใส่ลงไปไม่ได้ก็คือจะเป็นไม้บรรทัดเจลของเบสนะคะ ที่มันอยู่ในสมุดตัวนี้เนี่ยให้ดู ตัวนี้เนี่ยจะจะยัดไม่เข้านะคะ เพราะอันนี้เนี่ยจะใหญ่เกินไปแต่เดี๋ยวเบสจะให้ดูไม้บรรทัดไซส์มาตรฐานละกันเบสขออนุญาตหยิบเซเลอร์มูนตัวนี้นะคะ มาลองใส่ให้ดูว่าสามารถใส่ลงไปได้ไหม นี่นะคะ ถ้าเป็นไม้บรรทัดทั่วไปมาตรฐานไม้บรรทัดสั้นๆเนี่ยจะสามารถใส่ลงไปในกล่องดินสอตัวนี้ได้เลยนะคะ มีโผล่มาไหมเนี่ยลองรูดซิปดิ นี่นะคะรูดซิปได้ปกติเลย แล้วตัวน้องเขาเนี่ยจากที่แบนๆนะคะ เขาก็จะอ้วนขึ้นมานิดนึง แต่ว่าคือขนาดเขาเนี่ยดูสิ ขนาดเขาคือกำลังดีเลยนะคะเนี่ยเทียบกับมือเวทเห็นไหมพกพาไปไหนดูไม่หนักมากเกินไปนะคะ พกพาสะดวกมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ส่วนน้องหมีอันนี้เนี่ยเบสก็เอาเป็นกระเป๋าสำรองเอาไว้นะคะ ใส่พวกปากกาสีที่แบบเผื่อจะต้องใช้นะ ก็ใครสนใจไปดูได้นะคะ จุจุอยู่จุอยู่ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็พกพาสะดวก ดูน่ารักนะคะถือไปไหนดูมีความเป็นแบบสาวมุ้งมิงงุ้งงิงน่ารักนะคะ ซึ่งเบสก็เป็นคนชอบอะไรแบบนี้มากๆ ถึงแม้ว่าหลายๆอย่างที่ใช้มันจะไม่ค่อยเข้ากับหน้าตาแต่เราก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนแหละว่าเออมันเหมาะกับเรานะ เพราะเราชอบนะคะ จริงๆเราอยากได้อะไรใช้แล้วมีความสุขก็ใช้ไปเถอะนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย